เราจะไม่ได้เริ่มแบบ เราจะไม่ได้เล่นอย่างนี้นะครับ คือเราจะตัดเหลือแค่สามตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพ ถ้าอยากเหนือกว่าคนธรรมดา คือคุณต้องเข้าใจคำว่า Arpeggio สเกลก็คือโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนลาทีโดอ่ะจบไปอีกเสียงสูงหนึ่งสเกลมีทั้งหมดเจ็ดตัว วันนี้ผมจะสอนการเล่นสามตัวโน้ต อย่างเช่นผมจะเล่นคอร์ด C ผมจะเล่นแค่สามตัวคือสามโน้ตนะครับนะ นี่สามโน้ตนะครับหนึ่ง สอง สามตอนนี้โน้ตซ้ำแล้วนะ อันนี้คือโน้ตตัว G ซ้ำกับตัวนี้อ่าเราจะไม่ได้เริ่มแบบ เราจะไม่ได้เล่นอย่างนี้นะครับ คือเราจะตัดเหลือแค่สามตัวนะ อย่างเช่นตัวนี้อ่าเหลือสามตัวแค่นี้เราจะไม่ได้ไล่ คือสามตัวเนี่ยคือมันซ้ำได้ทั่วคอ ถ้าสเกลมันจะมีทั้งหมดเจ็ดตัว คือไล่ไปเรื่อยๆทั่วคอเนี่ยนะไล่ไปเรื่อยๆทั่วคอ ก็คือมีทั้งหมดเจ็ดตัวซ้ำกันไปซ้ำกันมา สิ่งที่ผมเล่นคือผมจะตัดมาเหลือสามตัวคือสามโน้ตนะครับสามโน้ตที่มีพลังมากกว่าเจ็ดตัวนะ มันจะเล่นยังไงมันก็พอถ้าผมเล่นอยู่ในสเกล C major นะอ่าอ่ายังไงมันก็เพราะมันเพราะกว่าการไล่ ถ้าตัดมาสามตัวทั้งหมดแค่เราเล่นสลับตำแหน่ง ผมจะเล่นเป็นสี่เสียงแล้วนะครับนะ Arpeggio คือมีตัวเจ็ดเข้ามา Arpeggio C major เซเว่น คือเราจะเดิน Arpeggio ทั้งหมดนะครับนะอ่าอ่าเราจะไม่ได้มองเป็นสเกลแล้วนะครับนะสเกลคือผมจะมองเป็นทางผ่านทางผ่านก็คืออ่าผมจะมองแค่นี้เอง ผมจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นหลักในการโซโล่อย่างนี้นะนะผมจะไม่ได้มองเป็นอย่างนี้ ผมจะไม่ได้มองอย่างนี้ คือผมจะมองเป็นมองเป็นสามโน้ตหรือว่าสามเสียงอ่านะถ้าคุณเล่นไล่แต่สเกลอะไรก็ไม่รู้ไล่ไปเรื่อยๆไม่มีความหมายนะครับนะมันเหมือนกับคุณท่องกอไก่ได้อย่างเดียว แต่คุณเอามาทำเป็นประโยคเอามาสะกดคำไม่มีความหมายไม่เป็น A minor นะผมจะใช้ Arpeggio A minor เซเว่น ก็คือสี่เสียงนะครับนะอ่าสี่ตัวโน้ตนั่นเอง อ่าเราจะใช้เป็นอย่างนี้ นะเราจะไม่ได้ไปไล่สเกล A minor นะ เราจะไม่ได้ไล่ไปอย่างนี้นะครับเราจะมองมองให้มันเป็นประโยคจริงๆมีคำที่มีความหมายส่วนสเกลมันยังไม่มีความหมายมันคือพยัญชนะที่ยังไม่ได้เอามาร้อยเรียงให้เป็นคำ นะมันคือกอไก่ถึงฮอนกฮูกคือคุณต้องเข้าใจกับคำว่า major กับ minor แล้วคุณต้องเล่นอยู่ในโทนของเสียง minor กับ major ให้เข้าใจก่อนไม่ใช่ว่าไล่ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะแบบนี้ก็คือไม่มีความหมายสักพักหนึ่งมันก็ทำให้คุณล้มเลิกเพราะว่าคุณเอาไปใช้งานไม่ได้ ผมจะมองให้เป็นโทนคอร์ดสามเสียงนะครับ มีสเกลมาผสมบ้างแต่อยู่ในโทนคอร์ดของมัน A minor ได้แล้วผมจะมองเป็น major โทนคอร์ดของ A major แล้วนะครับมันจะคนละแบบกับ minor แล้วนะ นะเสียงมันจะเป็นโทน major แล้วนะครับส่วนถ้าเป็นโทน minor อ่าถ้าเป็น major อ่ามันจะคนละแบบกันโทนเสียงมันจะแตกต่างกันอ่าดังนั้นนั่นคือวิธีการที่คุณจะโซโล่กีตาร์ได้เก่งคือคุณต้องเข้าใจคำว่า major กับ minor แล้วก็ใช้ให้ถูกทางอย่าไปไล่สเกลแบบมันไม่มีความหมายคือดนตรีมันมีความหมายมันถึงเกิดเป็นดนตรีนะครับไม่ใช่ว่าดนตรีคือจะอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่ารู้สเกลแล้วมันจะเก่งมันไม่ใช่รู้สเกลก็เหมือนกับคุณท่องกอไก่เก่งนึกว่าคู่เก่งก็ท่องมาทั้งชีวิตมันก็ยังสะกดคำไม่เป็นนะมันก็ไม่มีความหมายคุณต้องเอามาใช้งานโดยการสะกดคำให้เป็นด้วยผมได้สอนไว้ในคอร์สเล่นกีตาร์เก่งแบบมืออาชีพนะครับไปโรงเรียนได้นะไปดูได้เลยเป็นคอร์สออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิตนะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย